องขีบนรถเกบวนที่หนส็ต้นทางสถานกลางเยบกยอสุขเรียบ่สถานีสุนันโกลงของคอนอรผู้โดยสาร่าดรอยาใช้กระโดงบรรทางที่ลงถึงกันเลยข้อสอบขบวนรถโดที่โดยสารเนื่องจากท้าศัจะได้รับการไล่แรงต้นทาระบวนรถเชื่อมนี้เื่อออกจากส้านโป่ไปแล้วที่หลุดรักขอผู้โดยสารที่ ข้าวที่ห้ปุ๋ยขาวที่บดจมีข้วต่อตาอะตับค่ะข้่อข้โปรดาขอการเลือกผลแลทขอขอบคุณผู้โดยสารที่ใข้การการรถไฟฟ้าแรงาขอที่ผู้โดยสารได้รัารสื่อ